สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนการ วางตู้คอนเทนเนอร์ไว้ใน ไว้บน ตู้บอทอตอนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันวางยังไง เมื่อมันตู้บอทอตอก็ได้นะ ตู้อื่นก็ได้ ที่ใครสำหรับใครที่ไม่ได้ลงมัดนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะครับ วางเลย แล้วก็ กดที่เครื่องหมายอะครับไอ้ตรงเครื่องหมายสงสัยอะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็กดตรง กดไปที่ตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้กดไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กดเลยนะไอ้ตรงสี่สิบอะครับ หรือจะกดตรงเครื่องหมายบวกก็ได้แล้วเอาตู้อื่น อย่างนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตู้นี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นเห็นตัวเลขศูนย์ไหมครับ ตรงนี้ครับ นั่นแหละครับ กดไปหนึ่งทีครับ มันอาจจะกดยากนิดนึงนะครับสำหรับมือถือ แล้วก็พิมพ์ จะเอาวันไหนนะครับผมจะเอาหกก็แล้วกัน กดเรียบร้อย แล้วก็กดเช็ค แล้วก็เช็ค มันก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ อีกแบบหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับทำอีกแบบนึง เหมือนเดิมฮะ แต่ครั้งนี้เราใช้ตัวล่างนะทำเหมือนเดิมเลย จะเอาเลขเดิมด้วย ชอบใช้เลขหก นี่นะครับ ไอ้แบบนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ มาเอามาทำอะไร มันคืออะไรวะ ไม่แน่ใจอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ คือผมก็วางได้แค่ตู้คอนเทนเนอร์อ่ะ ตู้อื่นก็วางไม่ได้ละ แล้วก็ ตู้ ตู้อื่นก็วางได้นะ นี่นะครับ กดเหมือนเดิมครับ แต่มันกดยากมากครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นไม้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ